นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ให้สัมภาษณ์นะครับถึงความสำเร็จในการเยือนเมียนมาอย่างเป็นทางการว่าได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากประธานาธิบดีเมียนมาเต็งเส่งและหลังจากนี้จะเดินทางไปเยือนประเทศต่างๆต่อไป หวังว่าเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างอาเซียนให้มีความเข้มแข็งมากขึ้นนะครับทางด้านความมั่นคงเศรษฐกิจและชายแดนดังนั้นการพูดคุยจึงไม่จำกัดแค่ผลประโยชน์ของไทยแต่ว่าจะสร้างพื้นฐานที่เข้มแข็งควบคู่กันไปครับอย่างเช่นการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษทวายที่เกิดจากความร่วมมือไทยเมียนมาตอนนี้มีความคืบหน้ามากซึ่งหากทั้งสองประเทศสามารถสร้างความมั่นใจก็จะทำให้นักลงทุนต่างชาติเข้ามาร่วมลงทุนมากขึ้นนะครับ ส่วนความร่วมมือด้านความมั่นคงไทยเมียนมาทั้งสองประเทศจะคำนึงถึงความมั่นคงและเขตแดนของทั้งสองประเทศเป็นหลักถือว่าไม่เป็นอุปสรรคในการทำงานครับจะมีการมอบหมายให้หน่วยงานทุกระดับที่เกี่ยวข้องตั้งแต่ระดับรัฐบาลจนถึงระดับในพื้นที่ร่วมมือกันพัฒนาจุดผ่านแดนเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาด้านความมั่นคงที่เป็นอุปสรรคด้านการค้าและการลงทุน สำหรับความร่วมมือด้านแรงงานนะครับไทยรับปากที่จะดูแลแรงงานในทุกด้านทางเรื่องสุขอนามัยสิทธิมนุษยชนเพื่อให้เกิดความเท่าเทียมกันส่วนทางด้านเศรษฐกิจไทยเห็นถึงความสำคัญการค้าขายบริเวณแนวชายแดนครับพร้อมกับยกระดับและซ่อมแซมจุดผ่านแดนส่งเสริมโครงการโครงสร้างพื้นฐานต่างๆรวมถึงเขตเศรษฐกิจพิเศษทวายด้วยและจะผลักดันความร่วมมือระหว่างไทยและเมียนมาให้แน่นแฟ้นและจริงจังมากยิ่งขึ้น